โรคภูมิเพี้ยนต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะครับ ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ 46 ค่ะ กินกรดอะมิโนวิตอยู่แล้วนะครับในทุกๆวันนี้ แล้วก็ปกติเนี่ยปฏิบัติตามคิดครูหมออยู่แล้วนะครับ ต้องกินโปรตีนจากปลาและไข่วันละเท่าไหร่ต่อวันนะครับ
ครับ
ภูมิเพี้ยน
ก็สำหรับโรคภูมิเพี้ยน ถ้าชื่ออย่างเป็นทางการเราเรียกว่าโรค ถ้าภาษาไทยภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง ภาษาอังกฤษก็คือโรค autoimmune disease นะครับ เพราะฉะนั้นในโรคภูมิเพี้ยนเนี่ย พื้นฐานการรักษาเนี่ย ใช้แนวทางของ การฟื้นฟูไตด้วยโรคไตเสื่อมได้ ทีนี้ หลักการเนี่ย ยิ่งเป็นโรคภูมิเพี้ยนรุนแรง โรคภูมิเพี้ยนเนี่ย เอาโรคดังๆนะก็คือโรค SLE ก็ไม่ทราบว่าทางคุณสัตตินันเนาะ เป็นภูมิเพี้ยนประเภทไหน
อืมครับ
เป็น SLE หรือว่าเป็นพวกโรครูมาตอยด์ หรือพวกสะเก็ดเงิน หรือพวกกล้ามเนื้ออ่อนแรง ถ้าไม่ได้ระบุรายละเอียดว่าเป็นภูมิเพี้ยนประเภทไหนเนี่ย ให้หลักการเหมือนกับพวกไตเสื่อมนะฮะ คือ ควรจะรับประทาน อาหารโปรตีนสูงเนี่ย ประมาณไม่เกิน300กรัมต่อวันหรือ3ขีด แต่ถ้าอาการรุนแรงอาจจะลดลงกว่านั้นเหลือสัก2ขีด